โอเคครับ วันนี้ก็กระดาน เก้าคูณเก้า เหมือนเดิมนะครับ รอผู้เล่นอยู่นะครับ ได้เจอระดับ ห้า คิว นะครับผมตอนนี้ เล่นยังไงดีเนี่ย ไปไม่เป็นเลย เปิดเกม เก้าคูณเก้า นี่รู้สึกว่าค่อนข้างยากครับแบบ มัน เขาเรียกว่าอะไร โอ้นี่สวยอะ ลงมาทะแยงหมดเลยอะ เหมือนเหมือนจะกินรวบอะ <laughs> ล้อมแล้วกินรวบทั้งกระดานอะ เล่นยากเล่นยาก เหมือนแบบเนี่ย เปิดเกมผิดชีวิตเปลี่ยนเลยครับ ทำไงได้บ้างเนี่ย ตัดเราก็เล่นยากอะ กระดานมันแบบสั้นด้วย ต้องรีบเดินละเวลาจะหมด โอ้กินยังไงก็ไม่ได้แถมโดนล้อมมุมอีก ฐานเปิดฐานลอยครับ เปิดเกมไม่ดีนะตอนนี้ เล่นยากละ เอาขอเข้าหามุมไปก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากัน ไม่ได้ตัดเขาด้วยนะเนี่ย ไม่ได้ตัดคนที่ปาม้าตรงนี้ด้วยนะ จริงควรจะต้องตัดก่อนนะเนี่ย โอ้ยอ่ะโอเค จะไม่ได้ตัดละ ไม่เป็นไร ขอเล่นรอดก่อนแล้วกัน แล้ววัดพื้นที่กันเลย โอ้โห รุนแรงไร้กาดมาก ยังไงก็ต้องตัดอะช่วงเวลานี้ โอ้แต่ตัดมันก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ โหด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 มาก โหดมาก โอ้ดูดิ เอาอย่างนี้เลยอะ เอากันอย่างนี้เลย เกินไปแล้วอะ เอาเปรียบกันถึงขนาดนี้เลย นั่น สุดยอดมาก อันนี้นี่น่าจะ โอ้โห เสียเปรียบรุนแรงเกินละ เสียเปรียบรุนแรงเกินไปละ เวลาไม่มีด้วย ค่อนข้างแย่นะครับตอนนี้ เขากลางได้ขนาดนี้นี่คือแบบ โอ้โห จะไปเหลืออะไรวะ อืม สร้างห้องรอดสบาย ชิล โอ้พื้นที่ตรงนี้โคตรใหญ่อ่ะ อุ้ย มั่วเลย เสียงมั่วเลย ยากมาก โอ้โห ไร้กาจจริงๆ อ้าวแต่ได้พอดีเลยอ่ะ ได้พอดีซะงั้นอ่ะ พอดีปะเนี่ย พอดีปะวะ ไม่รู้นะชั่วโมงนี้ วัดกัน วัดกัน ได้ปลามั่วๆมาอย่างนี้เฉย อ้าวได้พอดีอ่ะได้ตามมั่วๆอย่างนี้มาเฉย โอ้ย ไฟกันมั่ว ได้กินปลานี้ชนะเลยเนี่ย เฉยเลย เฉยเลยครับผม ชนะเฉยเลย หามากครับตานี้ เคยต้องเล่นตรงนี้รอดด้วยนะแต่ยังไงก็น่าจะรอดอยู่แล้วล่ะ เดินดีมากครับ ไม่เป็นไรกินตรงนี้มาชนะละจะทำอะไรไม่สนใจละ ไอ้ยะ ตลกมาก ขอดูรีวิวเกมหน่อย รีวิวยังไงเนี่ย <laughs> มีเสียงด้วย มีบอก แต้มดีๆให้ไหมเนี่ย ไม่เห็นมีบอกแต้มเลยเลย ตานี้นี่โอ้โหฮามากครับ เล่นมั่วครับ <laughs> เล่นมั่วครับ จริงดำรับเมนนี้ดีไหม หรือจริงควรรับไหนดี เดี๋ยวกลับบ้านเอามุมเหรอตานี้เป็นตาที่รุนแรงที่สุดตาที่จะฆ่าขาวละ อ่ะถ้าอย่างนี้แค่นี้ก็พอวะ ไม่ได้วะ โหได้อยู่ ได้อยู่พอดีเลย โอ้โห มัวมากตานี้เม็ดนี้ ไม่เห็นมีรีวิวบอกหมากอะไรเลย ทำยังไงไม่ทำยังไงวะทำไม่เป็น อ๋อนี่มันรีวิวนะ มันต้องวิเคราะห์ดินะ วิเคราะห์หมากทำยังไงเนี่ย ช่างมันเถอะ แต่เม็ดนี้นี่คือ ถ้าจะรับให้ดีให้ไม่ตายนี่ โอ้โห ทำไงเนี่ย คือรับตรงนี้ไม่ตายแล้วแต่เสียพื้นที่ไปบางส่วนยอมลดพื้นที่ ยอมโดนลดพื้นที่ อ่ะโดนเม็ดนี้ต่อเข้าไป ถ้าต่ออย่างเงี้ย เออก็ไม่มีอะไรแล้วป่ะยังไงตรงนี้ก็ไถออกมารอดแล้วตรงนี้ก็เชื่อมเออตอนแรกผมกะมองไว้แค่นี้ มองไว้แค่ประมาณเนี้ย คิดว่าเขาคงจะแบบมีอะไรอยู่แล้วอ่ะ เออไม่มีอะไรนะ เมื่อกี้นี่ ถ้าถ้ารับเม็ดนี้ก็ ก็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  นี่เหรอ ไม่มีอะไรนะ เออไม่มีอะไรแล้วอ่ะอาจจะได้แค่เนี้ย ได้ประมาณเนี้ย แล้วก็เคลียร์ไป ลดพื้นที่ไปเฉยๆขำๆ คือโดนเปิดอย่างนี้แบบเล่นยากมาก โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ